เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีมีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลย ไม่ถึงสิบนาทีครับไม่ถึงห้านาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับยี่สิบบาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก ไอ จี มาได้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผม
เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกม Dude Theft Wars นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาเล่นออนไลน์แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมเมนู mod นั่นเองนะอ่ะอันแรกเลยนะครับคืออมตะนะครับผมไม่มีวันตุยนะแล้วก็ one hit นะครับผมเดี๋ยวจะมาลองดูกันว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับก็คือยิงทีเดียวเดสมอลเล่นะครับผมแล้วก็เอ่ออันนี้คือรถรถไม่มีวันแตกนะครับผมรถไม่มีวันพังอะไรแบบนี้นะครับผมอันที่อันนี้ก็คือ this weapon อันนี้เหมือนจะเป็นแบบว่าแบบปืนปืนไม่ดีดอะไรแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยสองอันนี้คือแบบปืนไม่ดีดเนี่ยครับอ่ะแล้วก็บินเนี่ยครับผมแล้วก็มันนี่อะไรอันนี้อันนี้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะนี่จะเงินไม่จำกัดหรือเปล่าแล้วก็อันนี้คือตำรวจไม่มานั่นเองนะครับอันสุดท้ายนะนะเดี๋ยวลองไปเล่นดูครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่าด่านสิบหกคนครับมาลองดูกันว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ยังไม่เคยลองใช้เหมือนกันนะครับก็คือมาเปิดให้ดูเลยนะว่าจะใช้ได้หรือเปล่าปืนดีดไหมแบบกระสุนตรงอ่ะนะครับผมประมาณนี้เห็นไหมลดลดอาการลดอาการดีดของปืนนะอันนี้คืออะไรวะแดนเหรออ่ะโอเคครับรอนโอเคครับตอนนี้เหมือนจะมีคนอยู่สามคนนะผมลองเปิดเลยแล้วกันว่าจะใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยครับไหนหาคนก่อนเนี่ยครับขอลองทดสอบทดสอบระบบ alert สามคนทำไมมีน้อยอย่างวะอุ้ยโอ้อ้าวขึ้นมาอย่างนี้แล้วผมจะเล่นไงอ่ะอ้าว เอาแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นปัญหาแล้วแหละนะครับผมบั๊ก โอเค โอเค แนะนำให้ปิดบินไว้นะครับผม เดี๋ยวลองมาดูกันใหม่นะ ผมไม่เปิดบินแล้วกันนะครับ อ่ะ ผมยังไม่เห็นคนเลยนะตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ปกติคนมันต้องเยอะกว่านี้หรือเปล่า ยังไม่เห็นคนเลยครับ บอกว่าในเซิร์ฟมีอยู่สองคน ถามจริงเหอะ จะเล่นยังไงวะ โอเค แต่ออฟไลน์เล่นได้ปกตินะครับ แต่ผมลองมาเล่นออนไลน์ดูว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่า แต่ว่ามันลดแรงดีดจริงนะ ผมรู้สึกได้นะครับ ไม่มีดีไม่มีดีดเลย เฮ้ยเจอเจอเจอ อู้ แรงเกิน แรงจัด ยิงทีเดียวไม่รอดเลยนะครับ อันนี้น่าจะของจริงว่ะ อันนี้ผมว่าของจริง แต่ว่าคนเล่นน้อยไปหน่อย <laughs> ออกเลยอ่ะโดนผมยิงคนเดียว โดนผมยิงทีเดียวออกเลยครับ ไปไหนกันหมดวะ เจอเจอ ปัก ปัก โอ้โห แรงจัดทีเดียว ทีเดียวด้องเลยครับ ประมาณนี้สำหรับ การเล่นออนไลน์นะครับผม ก็ไม่แนะนำให้เปิดโหมดบินนะครับผม เฮ้ยเขาหมอบทำไมวะ เขาออกเลยอ่ะ มีแต่คนออกจากเกม นี่ไง นี่ไง มันไม่สู้เลยมา ไม่สู้เลยเหรอครับ นี่ไง นี่ไง ยิงมั่วแต่ก็โดน ลองเอาไปเล่นดูครับ เอาไปแกล้งเพื่อนก็ได้นะ แบบนี้ สบาย ยิงทีเดียวไม่รอดครับ ก็สามารถเอาไปเล่นออฟไลน์ได้ด้วยนะครับผม อ่า อย่างที่ผมอธิบายไปก็ตามนั้นแหละนะครับ มีอมตะเลือดไม่ลดอะไรแบบนี้ โดนยิงเลือดไม่ลดเนี่ยครับ เหมือนแบบ จี ที เอ ลงมอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาไปไหนกันหมดวะ เขาแอบเหรอ ไม่ใช่วะ เคจัมเคจัม เอาหายเกลี้ยงเลยครับ ผมไม่เจอใครเลย โอเค ถ้าเขาออกหนีผมนะ ผมว่ายังไงก็ต้องออกหนีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันโกงเกินนะครับ อาจจะไม่มีใครเล่นเล่นด้วยเลยนะ ประมาณนี้ คนเขาก็อาจจะหนีไปหมดนะครับ ไม่มีใครเล่นด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวไปเล่นออฟไลน์กันสักนิดนึงดีกว่านะครับผม อุ้ย เหมือน มันขึ้นบอกว่ามันอยู่ตรงนี้ เหมือนเขายิงผมนะ แต่ว่ายิงไม่โดนนะครับ ดูดิเขายิงจนผมจนหมดนัดเลย ปัก โอ้โห เรียบร้อย เขายิงผมหมดแม็กเลยนะ แต่ว่าเขายิงไม่โดนนะครับ โกงจัด แล้วผมว่าเขาน่าจะใกล้จะออกแล้วแหละ อ่ะ เราก็ยืนอย่างนี้เลย เรียบร้อย เขาออก ชัวร์ ยืนเต้นเลยครับ เขาน่าจะออก โอเคครับ เดี๋ยวมาเล่นออฟไลน์กันสักหน่อยดีกว่านะครับผมดูว่าจะเป็นยังไงนะ ก็ไม่แนะนำให้เปิดบินไว้นะครับผม เพราะว่ามันจะทำให้คุณ เน่าในได้นะ โอเค โอ้ บ้านหรืออะไรวะเนี่ย มันเหมือนฟันอะ สำหรับ เอ่อ เงินนะครับ เดี๋ยวดูให้ก่อน เงิน นะ ถ้าเรามีเงินน้อยนะครับ แนะนำให้เราไปนอนก่อนนะ วิธีการเรียกเงินนะครับ เอ่อ ให้เราหาห้องนอนนะ เฮ้ย มีห้องเล่นเกมด้วย เอานี่มันห้องน้ำ ห้องนอนอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง โอเค ให้เราไปนอน ทีหนึ่งนะครับ นอนก่อนเลย six hour later หกชั่วโมงต่อมา นี่คือการฟาร์มเงิน บึ้ม อ้าว เงินไม่เด้ง ทำไมเงินไม่เด้งวะ หรือว่าเราต้องไปซื้ออย่างอื่นก่อนนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเงินมันเด้งแน่นอนนะครับ ถ้าเราไปทำอะไรมันอะนะครับผม เดี๋ยวลองไปซื้อปืนดูนะ นี่ครับ ผมเปิดโหมด เอ่อ ผมเปิดโหมดตำรวจไม่เรียกนะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นดูว่าเป็นไง มันสามารถกระโดดข้ามรั้วได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คือมันชี้ไปตรงไหนนี่ แล้วใครปืนอยู่นี่ โอ้โห โอเค ก็เอา ไว้เท่านี้แล้วกันนะ ผมก็ทำภารกิจอยู่ แต่ว่า ก็สามารถใช้ได้ทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์เลยนะครับ ผมลองมาใช้กันดูนะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ไปแล้วจู้ ขออนุญาตเลยครับ ขอวิ่งก่อน เพราะว่า ทำภารกิจช่วยนักโทษมาอยู่นะเมื่อกี้ นักโทษ นักโทษ สามารถตีหัวได้ไหมเนี่ย ขออนุญาตตีหัว เฮ้ย อุ้ย เดินชนก็ เดินชนก็หลังหักได้แล้วครับ โอเค บ๊ายบายครับผม